เกม Silent Assassin ใน Roblox นะฮะจะเป็นเกมที่ทำให้คุณสวมบทบาทเป็นนักฆ่านะฮะที่กำลังจะตามล่าฆ่าใครไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วไอ้คนที่มันจะโดนฆ่าเนี่ยมันจะมีการ์ดป้องกันไว้อยู่ แล้วการ์ดอะหน้าที่คือต้องอย่าให้ไอ้คนนั้นมันไปฆ่าไอ้ที่มันต้องฆ่าหรือว่าเป็น target นะฮะ แล้วคนที่เป็นนักฆ่าเนี่ยก็ต้องฆ่าไอ้ target ให้ได้แล้วก็หนีนะถ้าหนีไม่ได้คือแพ้หรือว่าตาย คือมันจะมีสองทางเลือกคือเวลาหมดไม่ก็โดนฆ่าตายนั่นเอง
แค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว
เพลง Auto-Tune เฮีย
ยุง
แป๊บแป๊บ ป๊บป๊บ ทุบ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 
มึงชอบเพลง Auto-Tune เหรอ
ฮะ
มึงชอบเพลงแบบ Auto-Tune แบบหนักๆเหรอ
ไม่รู้ดิมันฟังไปเรื่อยอะพี่
อ๋อ แล้ว จี L R E R
ไม่ได้เลยเฮีย ไม่ได้วะ ปิดป้าได้เหรอคนอะไรอ่ะ หึ แม็กมา
กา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 
เออ เปิดแม็กมา
แฟชแฟชแฟช โอ้ shit
มีแล้วอะ ไปลงดันไหมอยากลงดันอ่ะ
ผีรอหาคอเบนไม่ได้กันสามคนแล้วเนี่ยเนาะ
ได้แล้ว เออแต่น้องอยากลง อยากได้เงิน น้องซื้อให้ อ้าว
โดนสเต็ปตูเลนกูอ่ะเหวอเลยดิแก๊ก
กูอยากเล่นกีตาร์
กีตาร์กูมีหนอกกูเหรอ
ไหน
อยู่ไกล
เฮ้ย ตาย
เย็ดโคตรไก่ไม่ใช่
เดี๋ยวเล่นอยู่
เล่นเล่น
ผมต้องเอา
เบส บิว
จริงจังครับ FC
เอากีตาร์ให้หน่อยสิ
รองเท้าหา
แฟชแฟช
แล้วมันยิ่งแต่
โอ้ยเชี่ยกูตาย
พี่ขอลองคอมโบ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอ่ะ มาดิมา
เออเฮ้ยเป็นคนที่สงสัยที่สุดละ
นี่ทำกล่าวทำไมเนี่ยมึงกล่าวทำไมเนี่ยของเสนียส่งมา
โอ้ย
ทำได้แล้วก็จี้แล้วสวัสดีอาร์แล้วจะดี
โอ้ย
แกเดอร์แล้วก็จะสอนอาจารย์ที่ลีน
วุ่นวายละวุ่นวายละเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไอ้มึงจ้ะ เออ
เออ
มันแตก
แต่เนี่ยนะ
ก็ห้ามหมอหู
อยู่เลยสักกุศลนะครับห้ามเล่นนะ
บรอมดับเอโอเคโอเค my friend แบ็คคูสลองฟาบาบาอะไรกันจีแล้วด่าเลยอะไรเงี้ยแกจะจีเลียนเอาผมมีไกเดอร์
นะ ให้ที่ขาดเดี๋ยว
ที่ไหนกีตาร์
ผมมีห้าอยู่ใช่เชี่ย
ไม่มีเลย
มีไม่ใช่ ครับคือบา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  น้ำมันดี มีแข่งอยู่ที่ลืม
พี่ภูค่ะ
SCP
C F P V นะ C C C F P P P เป็นปลาค่ะ
มาป้ามาอีป้ามา อีป้าอยู่ไหน พี่อยู่เหรอ
มาแปลเลยอย่างยุงมันหนักไอ้เหี้ยมันห้องมันสีดำถ้าปุ้ยนอนสีดำยุงชอบ
หน้านี่ไม่
คอมโบไหมมาคอมโบเร็ว ไอ้มังกรแถวไหนเนี่ย
แฟชชิ่งแฟชชิ่ง โอ้
มังกรทองที่บุรีรัมย์
มังกรโอเคมาเวทป้าคอมโบเลย มังกรมังกรมังกรนั่ง
เครื่องอะไรไหม
ทำไรอ่ะ
เครื่องนี้มันไม่มีนี่ขึ้นแต่เครื่องนั้นมันมีขึ้น
มีคนไหม
มังกรมังกรมังกรเอ๊ะเอ๊ะ
เล่น AB ดีกว่า AB เล่นยังไงดีกว่า
ABA อ่ะ
โม เพื่อนเรามันเล่นอ่ะ มีอะไรบ้าง ร็อกเก็ต
กด 1 2 3 4แค่นี้กด1 2 3 4ให้โดนคนแค่นี้เลย
แค่นั้นแหละแล้วมันจะมีต่อยมีบล็อกอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ spam skill กันอะไม่มีใคร
ใช่มันจะมี ulti แต่พี่ต้องเก็บหลอดให้เป็น
เออ แต่ ulti แม่งจะเปลี่ยน moveset ไปเลยนะ แล้วแม่งมีตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งมีแม่งเปิด ulti ปุ๊บมี skill เดียวแล้ว skill นั้นแม่งโคตรโกง one shot ได้ไอ้เหี้ย
จะไป PVP ด้วยเผาไซบอก V3 กัน
แต่ ulti กิลกาเมสใช้โคตรยากอะ ulti กิลกาเมสอะ
ไอ้เหี้ย ulti ก่อนใช้โคตรง่ายเลยสัตว์กดเลขหนึ่งใส่คนอ่ะ กดเลขหนึ่งแล้วมันตายไอ้เหี้ยแล้วมันก็ตายตามแค่นั้นแหละ
เริ่มขับไป
พาชิลุย ยึดที่เกาะสมุย
แต่พี่ต้อง combo อะ combo พี่ภูเมื่อก่อนอะ
แง่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยดีกว่านะครับ
What the fuck
ตอนนี้เมาสัตว์ไม่พอจะโพชีสคุณป๊อปมาจะเทิร์น
ไอ้เหี้ยกูล่องหนแล้วมึงเห็นกูได้ไงไอ้สัตว์โป
นี่ต้องมาแต่ ฮะพี่ว่าพี่ขอลองอะไรหน่อยเดวิด ไปนะไปนะไปนะเอ้า อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอยู่นี่
One inside.
เอ้า ปิดไฮคีปิดไฮคีดิปิดไฮคี
แพ้อีกแล้วไอ้เหี้ยเออไม่มีใครดูป้อมเลยอ่ะ
มานี่มานี่มานี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่
หายไปไหนวะเนี่ย
เอามาดู คอมโบหน่อย
แล้วแต่เหอะกูไม่คุยได้ละไอ้เหี้ยแล้วแต่เลย
คอมโบกูดิ ไฟช็อต
อยากรู้ว่าแรงไหมอ่ะ
3,200
ขอร้องหน่อยไหมขอร้องหน่อยขอพี่คิวขอร้องหน่อยได้ไหม ไอเวท นี่น่ารำคาญว่ะเริ่มหัวเราะแล้วนะ
คือคอมดีเพื่ออะไรอ่ะ ถือทุบคอมแม่งเลย
ไอ้กูได้เอ็มอีกแล้วไอ้สัส
อ้าวปิงเหี้ยโอ้โหโคตรปิง โอ้สมองเนาะ จริงๆเลยลูกเค้ก โอ้ย แบนแม่งดี พี่คิวขอร้องหน่อยพี่ ไม่รู้มันได้เปล่าอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยผิดมันต้องแบบ <laughs> น่าเบื่อว่ะ
ไอ้เฮียกูแทงมันไม่ตาย
ยินดียินดี
แล้วทำไมมันแหลกจากในวันนั้นมันเก
ขอลองอีกทีขอลองอีกทีอีกที นี่อ้าวเป็นอีกที มันยากอะ
โอ้โทษ
เดึงขึ้นฟ้าดิเวน
อาเล่นมาลีเนี่ย
เออพี่ลองเปิดไซบอกใส่น้องดิเราเปิดไซบอกใส่น้องดิเออ
เออ
แป๊บนึง พี่ลองเปิดไซบอกใส่น้องดิ
เออหนึ่ง สอง
โหเป็นน้ำเลย
เท่าไหร่วะเนี่ย3,900
ไอ้เหี้ย
สีแม่นแม่น ในฟ้าแท้
แต่ตอนนี้น้องมีเงินแค่1,100,000อ่ะ
ชีเซเวสแม่ง
อุ้ยหลานเอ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 ้ย
ปาดพระอาบุรีที่แก่
เวทจะตายเวทจะตาย เอ้า สงสัยไม่ได้เลยคอมนานพี่เขา
ไอ้มีลูกเติ้ลเกิด จะถามใครเป็นสักหน่อย ไม่เหี้ย
อ้าว
คือไม่รู้ต้นเกิดมาก็จิมาเรากิโต
ใครเขาร้องเพลงอ่ะเฮ้ย
เอออย่าให้รู้นะ
ให้หวานเร็ว
ไอ้เหี้ย
ซ้อมมันขึ้นชื่อไหม
เพื่อนไอ้ซัด
แต่
เอานะไอ้หนา
จริงอ่ะ
ฆ่าคนหนึ่ง
กินแรงมาก
ปาดเป็นกลางใครโดนไม่รู้เอ้ยไม่รู้นะ
ร้อย ไปตาย
ยาวแค่ไหนเดียว ค่ะ
<laughs>
หัวกู
โอ๊ยอยู่ว่าใครแล้ว
มึงอะหนัก โอ้ย ไม่อยากฆ่ามึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยว อุ้ย พี่ครับ ผมทำไมครับ ผมจะรู้
เราเลยมาก
โอ้ ตาย
เกี่ยว
อยู่แมว